ครับผมวันนี้ผมก็มารับลูกชายที่หน้าโรงเรียนนะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้ว่าจะพาลูกชายไปทานก๋วยเตี๋ยวนะครับผม ว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวในห้างไปไหม หิวไหม ได้ไหม หิวไหม นั่งที่เดิม เอา มีเหลืองหนึ่ง ผมเอาเส้นมีเหลืองหนึ่งเส้นเล็กหนึ่ง เหมือนเดิม อ่าอันนี้ก๋วยเตี๋ยวในห้างนะครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวชื่อดังนะครับ เปิดมากี่ปีแล้วครับ ยี่สิบเก้าปี โอ้ คนรู้จักทั่วเชียงรายรสชาติถึงความอร่อยนะครับผม หมูเต้หน่อยครับ ชุดหนึ่ง สิบไม้ หมูเต้เจ้านี้ก็อร่อยนะครับผมสุดยอดนะครับ นะดูแบบ ต้องบอกว่าที่หอนาฬิกานี่มีแต่ของอร่อยอร่อยนะครับผม ก็จะเป็นหมูสะเต๊ะนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูในห้างนะครับผมแล้วก็ โรตีนะครับจ้าสามอันตัดใส่กล่อง
ดีมันใส่ เออช่างมันอย่าไปยุ่งเขา ห้ามพูด หมาย รู้เปล่า
อืม ไม่เหลือไว้เลยรีวิวเลย งานนี้กินเกลี้ยงนะครับไม่เหลือไว้รีวิวเลยครับ อืม มันต้องเกิดศึกแย่งหมูเต้กันไหมเนี่ย โอ้ย
โอนทั้งอันไปเลย
เท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบ
น้ำขวดเนาะ
คุณเลขอยู่ปฐมมันเด็ก
กินแบบมูมามาก ชัดเลย
ร้อยร้อยสิบ
หมูเต๊ะเท่าไหร่ครับ หมูเต๊ะเท่าไหร่นะครับ
หกสิบค่ะ
หมูเต๊ะหกสิบเนาะ ครับผมแบงค์ซาวเนาะพอดีเลยเนาะ เอาไว้ทอนเนาะ ถูกใจไหมคะอ่า โรตีเท่าไหร่นะครับ
สิบบาท
สามสิบบาท ครับผมสามสิบ
ครับผมเอาวางเลยเสร็จแล้ว
ครับตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมในการกินนะครับผมขนาดกินก๋วยเตี๋ยวยังมีภารกิจนะ เรียบร้อยมากินก๋วยเตี๋ยวกับลูกนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะครับไปหนึ่งร้านนะครับผมอ่าก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นนายฮั้งนะครับผมรสชาตินี่คือบอกเลยนะว่าอร่อยนะครับผมหอนาฬิกานี่ครับผมมีของอร่อยทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูนายฮั้งแล้วก็มีหมูสะเต๊ะนะครับแล้วก็ โรตีนะครับผม อยู่ติดหอนาฬิกานี่เองนะครับ สำหรับใครที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะครับและอยากกินของอร่อยๆนะครับผมต้องมาที่หอนาฬิกาจังหวัดเชียงรายนะครับครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณครับไปแล้ว